โลกต้องจารึกเหตุการณ์วันที่ 3 มกราคม 2569 เมื่อกองกำลังสหรัฐเปิดฉาก Operation Absolute Resolve บุกทำเนียบกรุงการากัส ควบคุมตัวประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร และภริยาเซเลีย ฟลอเรส บินตรงสู่เรือนจำนิวยอร์ก เพื่อดำเนินคดีข้อหาหนัก ก่อการร้ายค้ายาเสพติด ปฏิบัติการนี้ไม่เพียงเขย่าเก้าอี้ผู้นำ แต่ยังเขย่าระเบียบโลก จนเกิดแรงกระเพื่อมแบ่งนานาชาติออกเป็น 3 ฝ่ายอย่างชัดเจน ร้อย ฝ่ายประณามและคัดค้าน ยอมรับไม่ได้ กลุ่มพันธมิตรขั้วอำนาจเก่าและเพื่อนบ้าน มองว่านี่คือการรุกรานที่ป่าเถื่อนและขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศอย่างรุนแรง รัสเซีย ออกแถลงการณ์ดุดัน ซัดสหรัฐว่านี่คือการรุกรานด้วยอาวุธ Armed Aggression สร้างบรรทัดฐานที่อันตรายและน่ากังวลต่อความมั่นคงของรัฐอธิปไตย จีน กระทรวงการต่างประเทศระบุว่ารู้สึกตกใจอย่างยิ่ง พร้อมประณามการใช้กำลังทหารต่อผู้นำประเทศอื่นอย่างรุนแรง คิวบา ประธานาธิบดีมิเกล ดิอาสกาเนล นิยามปฏิบัติการนี้สั้นๆ แต่เจ็บแสบว่าเป็นการโจมตีทางอาชญากรรม เวเนซุเอลาฝั่งรัฐบาล เดลซี โรดริเกส รองประธานาธิบดี ปรากฏตัวผ่านทีวี ประกาศลั่นว่ามาดูโรคือผู้นำหนึ่งเดียวที่ชอบธรรม และรัฐบาลพร้อมปกป้องตนเอง แม้สหรัฐจะอ้างว่าเธอพร้อมร่วมมือก็ตาม โคลอมเบียและบราซิล เพื่อนบ้านร่วมภูมิภาคประสานเสียง คัดค้าน การใช้กำลังทหารแทรกแซงในลาตินอเมริกา บลู ฝ่ายสงวนท่าทีและเน้นกฎหมาย เปลี่ยนผ่านต้องสันติ ยึดกติกาโลก กลุ่มตะวันตกและอาเซียน พยายามรักษาสมดุล ยอมรับความเปลี่ยนแปลงแต่กังวลเรื่องวิธีการ โดยเน้นย้ำความปลอดภัยของประชาชน สหราชอาณาจักร เซอร์เคียร์ สตาร์เมอร์ นายกอังกฤษ กล่าวตรงไปตรงมาว่า แม้มาดูโรจะหมดความชอบธรรมไปนานแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติ เพื่อสะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชน ฝรั่งเศส ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครง เรียกร้องให้ทุกฝ่ายสงบสติอารมณ์ และย้ำว่ารัฐบาลใหม่ต้องเคารพเสียงชาวเวเนซุเอลาอย่างแท้จริง สหภาพยุโรป EU คายา คาลัส หัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศ EU แสดงท่าทีสนับสนุนการเจรจาและการแก้ปัญหาในกรอบประชาธิปไตย เยอรมนี นายกฟริดริก เมิร์สเตือนสติว่าความชอบธรรมของปฏิบัติการนี้มีความซับซ้อนอย่างมาก ต้องยึดกฎหมายระหว่างประเทศเป็นหลัก เพื่อป้องกันภาวะอนาธิปไตย ไทย กระทรวงการต่างประเทศ ยึดหลักสายกลาง เรียกร้องให้แก้ปัญหาด้วยสันติวิธีตามกฎบัตรสหประชาชาติ และให้ความสำคัญสูงสุดกับการปกป้องพลเรือน ร้อย ฝ่ายสนับสนุนและขานรับ เสรีภาพเบ่งบาน เดินหน้ากวาดล้าง สหรัฐและพันธมิตรสายเสรีนิยม มองว่าเป็นชัยชนะของความยุติธรรม และโอกาสในการฟื้นฟูประเทศ สหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ประกาศชัดว่าสหรัฐจะเข้าไปบริหารเวเนซุเอลาชั่วคราวผ่านคณะทำงาน เตรียมส่งบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เข้าไปฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานเพื่อนำรายได้กลับคืนมา ขณะที่แพม บอนดี อัยการสูงสุด ยืนยัน มาดูโรและภริยาต้องเจอความโกรธเกรี้ยวของกระบวนการยุติธรรมในศาลสหรัฐ ชดใช้กรรมที่ทำไว้ อาร์เจนตินา ประธานาธิบดีคาเวียร์ มิเล พันธมิตรหลัก โพสต์ข้อความบน X ท่าทียินดีว่า "Freedom moves forward" เสรีภาพก้าวไปข้างหน้าแล้ว ชาวเวเนซุเอลาในสหรัฐ ชุมชนผู้อพยพในฟลอริดา ต่างออกมาเฉลิมฉลองด้วยความหวังว่าบ้านเกิดจะพ้นจากวิกฤตอันยาวนานเสียที นี่คือท่าทีของนานาชาติ เมื่อมหาอำนาจเลือกหักดิบ เดิมพันด้วยปฏิบัติการทางทหาร ทั่วโลกถึงจับตาว่าการที่สหรัฐจะเข้าไปบริหารชาติที่มีน้ำมันสำรองอันดับหนึ่งของโลก จะนำไปสู่เสรีภาพที่แท้จริง หรือเป็นเพียงการเปิดฉากความวุ่นวายบทใหม่ในหน้าประวัติศาสตร์ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ชมข่าวสารใหม่ๆจากเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ